สวัสดีครับ ผมโบ๊ทรับเหมาสร้างบ้าน TW Home Builder นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู บ้านที่ทางบริษัทเราอ่ะก่อสร้างไว้นะครับ อ่าซึ่ง บ้านหลังนี้นะครับก่อนที่จะออกมาสวยแบบนี้นะครับอ่าทางบริษัทเราได้ทำการออกแบบเขียนแบบรีโนเวทและต่อเติมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าและวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูทุกมุมบ้าน และทุกฟังก์ชันของบ้านครับ ตามมาครับ โอเคครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงส่วนข้างในของตัวบ้านกันครับ ซึ่ง บริเวณนี้นะครับจะเป็นการต่อเติม จากตัวบ้านหลังเก่าทรงรูปตัว L นี่นะครับ จะเป็นการต่อเติมเพิ่มมาใหม่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูโซนแรกกันครับ โซนแรกนี้นะครับ อนาคตนะครับ ทางลูกค้า request มาว่า จะทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์ เคาน์เตอร์บาร์ ไว้ ชงน้ำดื่มผลไม้ก็ว่ากันไปนะครับอ่ะผมจะพามาดูในส่วนของ Smart Switch กันครับผม Smart Switch นี่นะครับจะรับสัญญาณ Wi-Fi ข้อดีของมันคือ สามารถสั่งผ่านมือถือก็ได้ หรือใครที่มี ตัวรับคำสั่งเสียง อย่างเช่นพวกเป็น Google Nest หรือ Alexa ก็สั่งผ่านได้เสียงให้มันเปิดปิดสวิตช์ได้เช่นกัน ต่อไปครับมาดูส่วนของข้างล่างกันครับ นอกจากเราจะมีปลั๊กธรรมดาไว้ให้เสียบแล้ว ทางเราก็ยังมี ยู เอส บี เพิ่มให้ เพราะว่า ยู เอส บี สมัยนี้คนก็เริ่มมาใช้เพิ่มมากขึ้นอ่ะไปกันต่อครับ โซนนี้ครับล็อกนี้ตรงกลางของระหว่างตัว L จะเป็นโต๊ะกินข้าว ซึ่งของกำลังทยอยเข้ามานะครับ เรื่องของเฟอร์นิเจอร์ก็จะมี chandelier มีฝ้าหลุมตกแต่งให้สวยงามเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีแอร์สี่ทิศทางตั้งไว้ให้ด้วยนะครับผมอ่ะต่อไปกันครับ ลูกค้าเนี่ย request จะได้กระจกวงกลม เพราะว่าอาจจะไปเห็นแถวร้านคาเฟ่อะไรอย่างมาไว้ในตัวบ้าน อนาคต อีกเช่นเดียวกันเขาอยากจะทำที่นั่งนี้ฮะเป็น built-in แล้วก็มีโซฟาด้านนี้ นะครับผมมีโซฟาด้านนี้เพื่อเอาไว้นั่งจิบกาแฟ มานั่งคุยกันนะครับ เพื่อดูลูกหลานเล่นน้ำ แล้วก็คุยสังสรรค์กันไป โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกันดีกว่า ครับผมอย่างที่กล่าวไปนะครับโซนนี้หลังจากต่อเติมแล้วโซนนี้ก็จะเป็นโซนรีโนเวทบ้าน นะครับอ่าซึ่งรีโนเวทเป็นแบบ double volume นะครับข้อดีของมันก็คือโปร่งโล่งสบาย แล้วก็ครับบ้านหลังนี้นะครับ ทั้งหลังเลยนะครับจะรับคำสั่งเสียงได้ทั้งหลังเลย อ่าเดี๋ยวเราจะมาพาไปดูครับคำสั่งเสียง เริ่มจากระบบไฟห้องโถงกันก่อนนะครับ โอเค Google เปิดไฟห้องโถงหน่อย
โอเค
อ่าครับผม
ไฟห้องโถง
ไฟนี้จะติด อ่าทั้งหมดเลยคราวนี้ไฟเราจะเลือกติดยังไงได้บ้างอยู่ที่เราเซตและตั้งค่านะครับซึ่งก็ไฟนี้จะติดทั้งหมดแล้วก็จะมีฝ้าหลุมแอร์สี่ทิศทางสองตัวเพื่อความสวยงาม chandelier สวยๆใหญ่ๆไปดูต่อไปกันเลยครับเดี๋ยวจะเปิดทีวีครับโอเค Google เปิดทีวีห้องโถงหน่อย
โอเค กำลังเปิดทีวีห้องโถง
อ่าครับ อ่าทีนี้นะครับอีกฟังก์ชันหนึ่งคือในส่วนของผ้าม่าน ซึ่งผ้าม่านนี้ครับมันค่อนข้างใหญ่ ค่อนข้างใหญ่นะครับถ้าจะลุกมาเปิดก็อาจจะ เหนื่อยลำบากหน่อยมาเที่ยวเปิดเที่ยวปิดเพราะผ้าม่านใหญ่ผมก็เลย เพิ่มฟังก์ชันในการเปิดผ้าม่านเข้าเข้ามาโอเคมาลองกันดูครับ โอเค Google เปิดผ้าม่านหน่อย
โอเค กำลังเปิดม่านสี่ผืน
ครับ ผ้าม่านผ้าม่านใหญ่ๆอย่างนี้ ฮะทำให้ลูกค้าสะดวกสบายยิ่งขึ้นครับแล้วก็หันหลังออกไปครับข้างนอก แล้วก็จะได้เห็นสวนหย่อมเป็นธรรมชาติเพิ่มความโล่งและโปร่งสบายยิ่งขึ้นเข้าไปอีก อ่าก่อนจะไป ห้องครัวขออนุญาตปิดผ้าม่านก่อนนะครับ โอเค Google ปิดผ้าม่านหน่อย
รับทราบ กำลังปิดม่านสี่ผืน
อ่า โอเคครับผ้าม่านก็เริ่มปิดแล้วเราไปดูโซนห้องครัวกันเลยครับ ในส่วนของห้องครัวนะครับ เราก็จะมีเคาน์เตอร์ อ่าให้ลูกค้านะครับ ด้วยความยาวประมาณแปดเมตรห้าสิบครับทรงรูปตัว ยู นี่ครับแปดเมตรห้าสิบแล้วก็ลูกค้าก็ request มาว่าอยากได้โซนนี้นะครับ ให้มันเหมือนกึ่งบาร์หน่อยนะฮะกึ่งเหมือนเคาน์เตอร์บาร์ ก็จะไปเป็นแบบว่าอ่าเสริมที่แขวนแก้วเสริมที่แขวนแก้วเพื่อความสวยงามเพิ่มขึ้น ขนาดความกว้างนี้ก็จะกว้างขึ้นกว่าเป็นพิเศษครับประมาณเมตรหนึ่งเดี๋ยวมันมืดไปหน่อยนะครับเดี๋ยวขอเปิดไฟห้องครัวหน่อย โอเค Google เปิดไฟห้องครัวหน่อย
โอเค
อ่าครับ
กำลังเปิดไฟห้อง
นี่ฮะเราจะได้แสงนวล แสงนวลสวยครับส่องผ่านแก้วไวน์มาสวยยิ่งขึ้นครับแล้วพามาดูซิงค์ล้างจานกันครับ ซิงค์ล้างจานก็ ห้าล้างจานก็จะสะดวกสบายยิ่งขึ้นครับมันก็จะมีดึงสายมาได้เอาไว้ล้างมุมนี้มุมนี้นี่ครับเป็นสายน้ำดีสามารถดึงเข้าดึงออกได้ถ้าจะเก็บก็เก็บเข้าไปเลยครับเปิดน้ำนี่ฮะออกมาประมาณนี้ แล้วก็ซิงค์ตัวนี้ก็จะมี ที่ล้างแก้วนะฮะในส่วนนี้จะมีที่ล้างแก้วแล้วก็แก้วทับวางไปเลยกดลงเลยครับผม อ่าประมาณนี้นะครับโอเค ไปต่อครับอันนี้ก็จะเป็น เตาแก๊สและมี ฮูดดูดควัน ก็ใช้ง่ายๆครับ ในการทำอาหารมีควันแล้วก็เปิดเลยครับ อ่าเครื่องก็จะทำงานดูดควันขึ้นไป แล้วก็ กรณีที่ว่าเออมันมืดแล้วก็เปิดไฟเพิ่มได้ อย่างนี้ครับเป็นต้น อ่าขออนุญาตปิดครับ ไปกันต่อที่ โซนนี้ฮะโซนตู้เย็น ตู้เย็นนี้ฮะ ตู้เย็นนี้สามารถ ดูของข้างในได้โดยไม่ต้องเปิดเพื่อรักษาความเย็นไม่ต้องเปลืองไฟเพิ่มเติมโดยการเคาะแค่สองครั้ง ก็จะขึ้นมาแล้วครับว่าข้างในมีอะไร แล้วก็จะกดน้ำทำน้ำแข็งก็ได้เช่นกัน คราวนี้ผมจะมาคุยพูดถึงเรื่องบันไดกันก่อนนะครับ อ่าบันไดทุกขั้นนะครับผมติดไฟ แอล อี ดี ไว้ให้ทุกขั้นเลยเพื่อความปลอดภัยอย่างเช่นเวลากลางคืนเราจะขึ้นจะลง ก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับแค่เดินผ่านเซ็นเซอร์เนี่ยไฟก็จะติดแล้วก็จะเดินขึ้นลงได้สะดวกในตอนกลางคืนพูดในส่วนของเรื่องราวกันตกของบันไดนะครับ ราวราวกันตกของบันไดตัวนี้เราใช้เป็นกระจก temper นะครับ ซึ่งกระจก temper เนี่ยอ่ามันจะ save ความปลอดภัยในเรื่องของ เกิดการแตกและเป็นเม็ดข้าวโพดนะครับมันจะ มีความปลอดภัยมากกว่ากระจกดิบกระจกทั่วไปนะครับอ่าเพราะเวลากระจกดิบมันแตกมันจะเป็นชิ้นใหญ่ๆใช่ไหมฮะเวลามันร่วงลงมาโดนแขน อาจจะทำให้แขนขาดได้เลยนะครับแต่กระจก temper นี่มีคุณสมบัติเวลาแตกเป็นเม็ดข้าวโพดก็จะเป็นสะเก็ดแผลถ้าโดนตัวเรา ก็จะปลอดภัยกว่านี่คือคุณสมบัติของ temper ครับโอเคผมพาขึ้นชั้นสองนะครับ โอเคครับเรามาถึงโซนชั้นสองครับในโซนนี้ครับอนาคตครับจะ built-in เป็นชั้นหนังสือเพราะว่าเจ้าของบ้านคุณหมอแป๊บซี่ครับชอบอ่านหนังสือครับก็จะทำ built-in เป็นชั้นหนังสือไว้หยิบหนังสือให้แล้วก็ตรงนี้ก็จะติดหิ้งพระครับผม จะติดหิ้งพระอ่าแล้วส่วนพื้นนะครับก็เป็นวัสดุ ของ เอส พี ซี ครับผม พื้นของชั้นสองนะครับจะเป็นตระกูล พื้นกระเบื้อง เอส พี ซี กระเบื้องยาง เอส พี ซี นะครับอ่ะเดินต่อไปครับผม ต่อไปนะครับเราจะพามาดูห้องนอนชั้นสองกันนะครับแต่ เดี๋ยวก่อนนะครับผมจะมามาดู ลูกบิดก้านโยก smart lock นะครับซึ่ง มันจะมีทุกห้องเลยนะครับที่เป็นรูปแบบนี้นะครับ ฟังก์ชันของมันนะครับสแกนลายนิ้วมือก็ได้ หรือใส่รหัสก็ได้ หรือจะใช้บัตร การ์ด เข้าห้องเลยก็ได้เช่นกันครับมันก็จะปลดล็อกครับ อ่าตอนนี้นะครับเราก็มาถึงโซนห้องนอนชั้นสองกันแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพามาดูฝั่งขวาก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้ จะเป็นห้องที่ไว้นั่งเล่นดูทีวีดูหนังเป็นแบบครอบครัวครอบครัวครับผมก็จะมี ชุดเฟอร์นิเจอร์โซฟา ทีวี แล้วก็ผมจะพามาดูห้องน้ำครับห้องน้ำครับก็จะเป็น ประตูกระจก temper แบบ เป็นฝ้านะครับอ่าเข้าไปดูห้องน้ำกันครับ ซึ่งห้องน้ำห้องนี้นะครับอ่าก็ จะมี โซน ไว้อ่าแต่งหน้าไว้ล้างหน้าเป็นอ่างล้างหน้านะครับแล้วก็ กระจกตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันของมันนะครับสามารถดูเวลาได้ดูองศาอุณหภูมิได้ แล้วก็สามารถเปิดไฟได้ด้วยครับนี่ฮะไฟก็มีสาม step อ่าครับสามสีเห็นไหมครับอ่าก็สามารถใช้ประโยชน์ในส่วนของแต่งหน้าล้างมือแล้วก็ถ้าสำหรับผู้หญิงอยากเป่าผมก็เสียบปลั๊กไดร์เป่าผม ตรงนี้ได้เลย ครับผมแล้วมาโซน ชักโครกครับโซนแห้งนะครับชักโครกก็ถือว่าเป็นโซนแห้งแล้วกันแล้วต่อมาครับก็เป็นโซนเปียก ไว้อาบน้ำในตู้ก็เราก็เปิดออกมาเลยครับ โอเค พอเข้ามาปุ๊บ ก็ จะมีช่องไว้วางของอันนี้ก็คือ shower นะครับ shower เต็มรูปแบบนะครับอ่าเป็นระบบน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับคราวนี้ ผมมานำเสนอตัวนี้ครับ อ่างอาบน้ำครับอ่างอาบน้ำ สำหรับอยากแช่เย็นสบายสบายเราก็ใช้ได้ครับอ่าอยากชมบรรยากาศ เราก็เปิดรับแสงจากทางหน้ากระจกด้านนี้ได้ และที่ สนใจครับถ้าแช่สามารถ ส่องดูท้องฟ้าได้เลยครับอ่าท้องฟ้าก็มีกระจกใสๆให้ส่อง นี่ โซนนี้ครับก็จะเป็นโซนที่นอนอ่ามีแอร์สี่ทิศทางฝ้าหลุมตกแต่งเพื่อความสวยงาม แล้วก็อนาคตครับโซนห้องนี้จะเป็นห้องตู้เสื้อผ้า built-in ขนาดใหญ่หรืออาจจะเสริมฟังก์ชันทีวีอีกสักเครื่องนึงเพื่อนอนดูทีวีก่อนหลับ อันนั้นส่วนโซนนั้นที่ได้กล่าวไปอาจอาจจะเป็นโซนครอบครัวไว้ดูหนังพร้อมกันกินอะไรเป็นครอบครัวที่ส่วนตัวส่วนตัวครับ อ่าและส่วนข้างนอกผมจะพาไปดูข้างนอกกันนะครับระเบียงข้างด้านนอก อ่าครับนี่ผ้าม่าน นะ ถ้าไม่ขนาดใหญ่มากก็ใช้มือเปิดก็ได้ครับ โอเค ออกไปฮะโซนด้านนอกก็จะเป็นระเบียงไว้นั่งชิวๆก็ได้ครับก็ระเบียงนะครับก็จะมีราวกันตกเป็น ผนัง temper เหมือนกันกับราวบันไดครับข้อดีของมันคือสวยครับและขอบครับก็ติดสแตนเลสแท้เลยครับ ติดสแตนเลสแท้เลย ก็บริเวณนี้ ก็อาศัย มานั่งดินเนอร์ จัดโต๊ะนั่งดินเนอร์กินชมวิวตอนกลางคืน อ่า มองมาทางนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำเอาบรรยากาศ ชิลๆกันไปครับผม คราวนี้เราก็มาถึงห้องนอนชั้นล่างกันแล้วนะครับอ่าห้องนอนชั้นล่างก็เหมือนกันนะครับประตูก็เป็น ระบบลูกบิดก้านโยกนะครับอ่า smart lock เช่นกันครับอ่าตอนนี้มันล็อกครับเดี๋ยวขอใส่รหัสก่อนนะครับ โอเคเรียบร้อยครับปลดล็อกเข้าไปได้ครับ อ่า ห้องนี้ครับ ก็เป็นห้องจากห้องเก่าของที่เป็นบ้านหลังเก่านะครับ รีโนเวทปรับแต่งมา ให้มีโซนทีวีมีเตียงนอนนะครับแล้วก็เป็นไฟดาวไลท์ติดแอร์สี่ทิศทางเช่นกันครับแล้วก็ล็อกนี้ครับอ่ามาส่วนของล็อกตรงนี้จะมีการทำตู้เสื้อผ้า แล้วก็ที่แต่งหน้า เช่นกันครับโอเคครับทีนี้นะครับผมจะพามาดูห้องน้ำส่วนตัวของห้องนี้กันนะครับอ่าตามมาเลยครับ ห้องน้ำห้องนี้ครับก็ รูปแบบก็จะคล้ายๆเหมือนกันครับเป็นโทนเดียวกันก็จะมีโซนแห้งครับโซนแห้งก็มีชักโครกอ่าโซนเปียกก็จะมีอ่าฉากกั้นน้ำครับแล้วคราวนี้ครับที่พิเศษห้องนี้ครับ request มาอย่างดีครับเอาไว้สำหรับสวีทครับสวีทกันสำหรับคู่รักอ่าหรือ ใครที่เป็นแขกของเจ้าของบ้านก็มานอนห้องนี้ก็สามารถสวีทกันได้ครับ ฮะมันมี โซนของหน้าต่างครับผม อ่าผมดูให้ดูนะฮะ อ่า ก็อาบน้ำไปส่องส่องกระจกไปได้ด้วยนะครับสำหรับสวีทคู่รักครับอ่ามันสามารถมองทะลุกัน แช่สบาย ตามนี้ครับผม อ่านี่ฮะมันจะทะลุมาถึง กระจกห้องด้านนี้นะครับ และนี่คือบ้านที่ทางบริษัทเรานะครับได้ทำการ ออกแบบเขียนแบบและก่อสร้าง สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยากได้บ้านสวยๆแบบนี้ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage รับเหมาสร้างบ้าน TW Home Builder หรือช่องทางอื่นๆตามนี้เลยนะครับ